Oh.
สวัสดีเซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ
You have arrived.
Oh, that look like a car park there.
That's where I should have went.
Don't know, honey. I have no idea. เซ็นทรัลภูเก็ต
Could be. I don't know.
รถต่อขบวนเข้า มันจะมีหม่องจอดบ่นี่ You think we will get a car park? <laughs> How
I don't know.
How come we line so long to get in? Oh, what happening inside? สิ่งที่เราต้องการที่แรกคือห้องน้ำ <laughs> นั่งเล่นตรงนี้ทั้งวันก็ได้นะ เงียบดี
Settle down, young lady.
ห้างใหญ่มาก
Love you, but you will settle down, mate.
เอา
<laughs>
What is this? Kid clothes Gentle Woman กิ่งเข้า
Oh, no.
Gentle Woman
That's it.
ตรงนี้ ชาโค เอาเรียก สวย ซื้ออะไรไปฝากน้องดี ซื้อสักสิ่งสักอย่างไปฝากเลย ซื้อยางรัดผมให้แม่หน่อยสิ
ยางรัดผมหนูเหมือนกันแม่เอากับหนูก็ได้เนี่ยมันมีสามอัน
เอานี่ เหรอ อุ้ยทำไมต้อง อันนี้อ่ะ ไม่เอาเหรอ
อันนี้สองอันไม่
โอเค อันไหนก็ได้ที่มันจะแบ่งกันได้
มันก็แบ่งกันได้หมด อันนี้
นี่ก็โอเคอยู่ อู
อันนี้
้ ฮะ
I'll be able to feed the fish.
โอเค เอา กินไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้
กิ่งไม่ชอบตุ้มหูนี้ด้วย อาร์ตมัก ไม่ได้แนวมักเลยบ่นะ ร้านของตกแต่งของผู้หญิง <laughs> ตกแต่งร่างกาย วันนี้ก็สวย อาร์ตมีแต่งงามๆพี่น้อง อู้ตุ้มหูก็สวย Tiger เอาตุ้มหูมาอันเดียว อาร์ตงาม อาร์ตมา ใส่แล้ว รู้ดูดีมาก สิได้จักอย่างอยู่แล้วเนี่ย อาร์ตอลังการยิ่งใหญ่มาก กระเป๋าก็สวยแล้วอะ แต่ที่ปักผม โอ้พี่น้องเอ้ย กระเป๋าน้อยน่ารัก มาหายางมัดผมเราจะได้อะไร เยอะขนาดนี้ เข็มกลัดปักเสื้อ อืม งามมาก อลังการงานสร้าง สาวช้อปปิ้ง เขาชอบของในห้าง แม่ชอบของตลาดนัด ไอจุ ไอจุ เอาไป
อ๋อ อันนี้ค่ะ
เออ เข้าอยู่ ได้อยู่ ไซส์มันใหญ่ไปไหม
มีไหม ไม่ค่อย
ตัวนี้เนื้อมันไม่ต้องรีดดิ ช้อปปิ้ง จริงถือไซส์อะไร
ไม่บอก
free size หรือเปล่า
เป็นเส้นใหญ่
ได้อยู่ ลูกสาวเลี้ยงกาแฟ นั่งรอกาแฟ เว้ยชิ
Oh,
หายไปแล้ว ของขายเยอะมากเลยเซ็นทรัลภูเก็ต เราไปติดฟิล์มกระจก ไปติดฟิล์มโทรศัพท์ตรงนี้มา
Well,
หลายชั้น ให้เดินทั้งวันหนึ่ง น่าจะไม่ลอก เอ้า ทำไมกิ่งได้ก่อนใคร
เพราะของหนูมันง่ายกว่าคนอื่น ของแม่ต้องใส่นม
อืมเปรี้ยวปิ๊ด This is like a Sprite because soda, lime soda. A bit sour than Sprite. <laughs> โห คนเลี้ยง คนเลี้ยงกาแฟ Thank you.
จะได้ไม่หลับกลางทาง จะได้ไปช้อปปิ้งต่อ
<laughs> ถ้ากินกาแฟแล้วไม่ปวดขามันก็ดีอยู่นะ <laughs> โอ้สายไหมกิ่งน่ากิน
จะไปหาอะไรกิน
ร้านสายไหม แต่ว่ากิน
เราจะกินข้าวเย็นที่นี่นะ
เยอะไม่ได้ใช่ไหม โอเค
เราจะกินหม่าล่า
โอ้กิ่ง say we have dinner here. That mean we stay here <laughs> until dinner.
Don't think so, huh?
<laughs> ดูหน้าคนซะก่อนนะ โอ้ย
ปิดบ่ายสามหนูจำได้
ฮะ มันเปิดกี่โมง
มันเปิดสิบโมงถึงบ่าย
เปิดสิบโมงถึงบ่ายสาม ดังนั้นเรากินข้าวบ่ายกินข้าวเย็นบ่ายสอง
No temple, mate.
No temple
Not now, not today. No, no.
<laughs> พอแล้ว บอกไม่ไปวัดแล้ววันนี้ พอแล้ว วันละวัดก็ไหวแล้ว ก็พอแล้ว
ได้แล้วจ้า
อุ้ย
No holiday too, mate.
กินเอาหน่อย เอาวางสิ
อุ้ยดูดิเขาให้ตรงนี้
สองแก้ว อืม กาแฟคนละแก้ว I have matcha latte.
Yeah. Mm.
You have what you got?
Hopefully, uh, latte.
Um, latte.
Yeah, latte, mate.
I got matcha latte.
คืออะไร
Oh, okay. You just press that there.
Kiri, ki, ki, kiri.
Ah. Oh, smart. Oh, so that's, I have to mix it.
Good.
You got it, darling? I know how to do that now.
Yes. Mm.
Maybe I spill it everywhere.
Yep. Leave it. Thank you.
You got it, mate.
ไม่สามารถไม่สามารถไม่ต้องใช้หลอดได้หรอแม่
อืม หวาน เออ แม่น่าจะเอาน้ำตาลครึ่งเปอร์เซ็นต์
ถ้าถามน้ำตาลแล้ว
อืม มันหวานอร่อยกำลังพอดี พอลาเต้มัน ลาเต้มันเข้มข้น อืม อืม You blow it.
Yeah, I blow it to stir it all up, mate.
Oh, I should blow.
วิธีคน
<laughs> เขาบอกว่าผิดวิธีคนกาแฟ <laughs> เป่าให้มัน เป่าให้มันเข้ากัน Are you serious?
Yeah, mix it all up, mate.
Okay.
มันไม่เคยเห็นเหรอ
อืม
Mm.
แซ่บ
Ah.
<laughs> Are you wake up yet?
<laughs>
King say one coffee you you have to awake for all day and walk.
Oh, I don't think so, mate.
อ้าว
No, not me.
<laughs> คนไม่พลุกพล่าน แต่คนก็เยอะอยู่
I not bleed blood, I bleed coffee. Coffee in my veins.
You need coffee injection.
Mm.
โอ้ต้องฉีดเข้าเส้นเลย ห้างใหญ่มาก ย่างจนขาสิหลุดพี่น้องเอ้ยพูนผู้สาว เลือกรองเท้าอยู่ฝั่งนู้น เออ เดินจนจะไม่ไหวแล้ว เซ็นทรัล หาดูรองเท้า Get anything?
Sorry?
Get anything?
No, I'm just looking while you're photographing that.
Nothing there.
This is Superdry.
Superdry Sport.
Look expensive, mate.
Uh-huh.
Markets would be good. <laughs>
I get it goes so fit นะ ปวดขาปวด ชิบไว้แล้ว
What's she got now, Mum?
ได้หรือเปล่า ได้แล้ว ยังนะผม ได้ไหม โอ้ คิริคิว
Is that for me?
เขาซื้อเพนดอลล่าให้สวยๆ ก็ไม่ใส่ ใส่อันนี้มันขาดหายก็จะไม่ได้เสียดาย ทำให้สบาย กิ้งกี่ชั้นตรงนี้นี่ นี่คนละตึกมีสองชั้น MK แค่สามคนนั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะเจ็ดที่ <laughs> โต๊ะใหญ่มาก ฝรั่งไม่ชอบอาหารเกาหลี เออ นี่คือคนสั่ง นี่คือคนนั่งรอ เออ มีกินอาหารเที่ยงที่เซ็นทรัล อุ้ย แอด มา ละ
Oh my goodness.
ฟาดหันเบิง ดูเครื่องเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย มาคุณ ร้องเพลงมาอย่างเพราะ กิ้ง
No way.
ฮะ คุณจะไปไหน
It's not for us.
เออ อุ้ยมาเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh my goodness.
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย น่ารัก รัดไปละนุ่น โอ้ย เด็กเสิร์ฟไปแล้ว
You cut the gang gang pork? Done it all, mate.
<laughs> แม็กซ์ลักกี้จัมบอล
แม่ไม่เอาของแม่มาแม่ไม่ไม่ขยับ
ไปละนุ่น
Max is lucky.
กิน MK พี่น้องเอ้ย นานแล้วไม่ได้กิน นานมากแล้ว คนสั่งก็ต้องเป็นวัยรุ่น
Oh yeah, boiled egg.
เพราะว่าอาหาร เดี๋ยวจะใส่พริกกับกระเทียมเพิ่ม
So all that go in there, and then you get meat to go in too, don't you?
Yes hot pot.
มาอีกแล้วนุ่นน้องมาอีกแล้ว
Oh, this is crazy. I take a photo of this shit. <laughs>
น้องน่ารักมาก ร้องเพลงอารมณ์ดีไปเลย นั่งร้องเพลงอารมณ์ดีมาก ไปแล้ว มีการอวยพรด้วย ไปแล้ว
Oh,
มาก็ร้องเพลงมา
keep going.
<laughs> ไปแล้ว
Go and get my drink.
ตาตู้
You know, iced coffee, please, mate.
เว้าไปผู้เดียวนำทาง
I tell him to go get my iced coffee.
นะ She go, she not knock anything and she good eye. Good eye more than Lucky and Meg. <laughs> ใส่ผักเข้าไปแล้วค่ะ แม่กับลูกกินผัก ฝรั่งกินแต่ตอน ฝรั่งไม่ชอบผัก ง่วงๆอยู่มานั่งกิน MK สดร้อนๆลวกปากจะได้ตื่น ตอนเช้าเรากิน breakfast ที่โรงแรม แค่นั้นเอง แล้วเราก็มากินชา เออ กินกาแฟคนละแก้ว
เราอยากกินอะไร
ตอนเที่ยง นี่เราก็มา ดินเนอร์พอดี MK สุกได้แล้วมั้ง ผักสุกแล้ว เอากุ้งลง อย่าลวกไปเด้อ นะ ชุดใหญ่เลยไหมเนี่ย ลงมา กินไส้กรอกฮอทดอก
I think you need a bigger. I think you need a bigger pot, King.
ไม่ ผักนี่เหรอ ผักนี่มันลงก็ขึ้นเลยนะ สองคน ชุดนี้กัน เหลือคืออะไร เด้อ กินน้ำกันเด้อ แซ่บอยู่
Do you want me to pause it or something?
น้องมาอีกแล้ว พัด กินสองคนขึ้นมาหลายแท้
นอนสั่งขนมจีบมาด้วย
ขนมจีบอีก เห็ดโปกเปียวโปก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you.
หมู หมูกรอบ ขอบคุณค่ะ อืม ไปแล้วค่ะ ร้องเพลงเอามาส่งแล้ว ส่งแล้วก็อวยพรแล้วก็ไป
Look at
อืม อร่อยไหม It's good?
Mm.
Not too spicy?
No.
Oh, good. ครับ แตงโมปั่น น้ำแตงโมปั่น
I'm gonna put this in here just a bit hot first.
น้ำมะพร้าว
It's gonna get a bit warmer.
ทำลายชีวิตค่ะ
Is that okay?
อือฮึ เราไม่ได้กินบ่อยๆ นานๆ เรากินที แซ่บบ่ แซ่บไหม
Good crackle. Good crackle.
อืม ว้าย น้ำแตงโมลวก ลวกคอ แซ่บ มาเด้อจ้า
Really good.
วงใหญ่เลยกินสามคน บรรยากาศป่าตองยามค่ำคืนค่ะ วันนี้เราไม่ไปไหนเพราะเราออกไปเที่ยวทั้งวันแล้ว มีเรือสำราญมาจอดตั้งแต่เมื่อเช้า ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะไป เพราะว่าเขาเคลื่อนตัวช้าๆค่ะ เหมือนเขากำลังจะกลับ เมื่อตอนบ่ายมีคน มีเรือขนคนมาลงที่หาดเยอะเลย สงสัยเขากลับไปแล้ว เขาเคลื่อนตัวไปแหละ ไปแบบช้าๆ เรือสำราญค่ะ Cruise ship ลำใหญ่มาก มาจอดตั้งแต่เมื่อคืนละ อู้ย ฟ้ากระเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปเมื่อกี้ ดีว่าตกไม่หนัก ไม่ลมแรง อึ่งฮ้องอึกอึกเต็ม อืม บรรยากาศสวยมากกลางคืน ไฟสว่างไสว ทั่วเขตป่าตองค่ะ เรือสำราญไปแล้ว จากประเทศไหนไม่รู้ บายบาย แม่ภาก็ไปเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ